เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ กับ เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยเด้อกลับมาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อโอ้กลับมาเกมนี้กันมั่งนะครับ ไม่แตะนานเลยนะครับก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆกับผีเสื้อ PG นะครับเพื่อนๆข้อดีเกมนี้คือตัวคูณ โหดมากๆนะครับเพื่อนๆขอสักดอก2ดอกคือรู้เรื่องเลย นะครับก็ทุน904 บาทนะครับเพื่อนๆแต่จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรหลักๆเลยคือแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยนะครับผมก็มาตามเล่นใน ที่แอดมินแจ้งนะครับ ช่วงอยู่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่านไปนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ไม่100%นะ อยู่ปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับการปรับเบ็ดทุนด้วยที่สำคัญเลยนะครับ แต่ว่าดีกว่าไม่มีนะครับดีกว่าเล่นมั่วๆนะครับมีกลุ่มย่อมได้เปรียบนะครับมีแจ้งเกมแตกย่อมได้เปรียบถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดอยู่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวไป bet 5ก่อนตามทุน ไม่แตะนานเลยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง PG นะเอาเกมเก่าๆมารื้อฟื้นกันหน่อย นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า PG เริ่มกลับมานะยกเว้นมาจองนะ <laughs> มาจองนี่แม่งยังไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ลองดูหน่อยจินนี่ก็จ่ายดีนะครับเพื่อนกิเลนเดี๋ยวไปลองกิเลนแล้วกันนะครับ วายข้อดีเกมนี้ก็คือวายนะครับเพื่อนๆจะ เป็นหนอนดักเด้แล้วก็ผีเสื้อนะครับด้วยตัวคูณโหดมากนะครับ รอบนอกว่าโหดแล้วนะครับในเกมโหดกว่าเยอะ โอ้วาย คูณ5แล้วนี่เห็นไหม คูณ10ได้ไหมโอ้โหได้คูณ5อ้าวลุ้นแล้วฟรีสแกต3มาไหมโอ้โหไอสัตว์ ไม่ทันปรับเบ็ดเลย มาอย่างไว8หมุน โอ้โหวาย2ตกมาดอกแรก โอ้โหไม่ได้ดอกกัญชา6โอ้ย จ่ายไม่ work ว่ะ3หมุน เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าอย่าบอกนะ โอ้โห จ่ายแม่งโคตรส้นตีน ดีแม่งไม่ปรับ bet โอ้โหไม่งั้นเสียดายแย่ไอ้สัตว์11 บาททำไปได้ มาโดดเลยนะครับเพื่อนสไตล์กูอยู่แล้ว ลองดูดิจาก5มา50เลย จ่ายไหม ไม่จ่ายได้ปรับลง โอ้โหเหลือ600อู้วาย2ดักแด้ ผีเสื้อโอ้ ได้อยู่อะ100 กว่าบาท จ่ายไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับเพื่อนกลับมาอีกแล้วโหแม่งกูโคตรร้อนเลยแอร์ก็เสียโอ้แม่งเซโลงังชิบหายเลยช่วงนี้ พัดลม2ตัวเอาไม่อยู่อ่ะคิดเอา ประเทศไทยนะครับช่วงหน้าฝนก็ ตกชิบหายไปปวงพอหน้าร้อนก็ร้อนเกินไม่มีอะไรพอดีเลย แล้วอยู่ที่ภาคด้วยนะครับเพื่อนหน้าอยู่ที่ภาคมากกว่า เอ้ยจ่ายไหม50หนอน วายหนึ่ง อุ้ยกุหลาบมาไหม กุหลาบไม่ตก วายสอง มา ผีเสื้ออก เท่าไหร่90จ่ายนะ ดูจ่ายนะโอ้โห 1,400โอ้โหคูณ15 900กว่าดอกเมื่อกี้โอ้โห โอ้ยังจ่ายอยู่นะ ยังจ่ายอยู่50เอา เอ้ยอีกตัวลูก โอ้โหไม่หล่น โอ้ถ้าทุนเท่านี้เข้าฟรีเบท50นี่บันเทิงนะ ดอกกัญชา จะเหลืองไหมว่าช่องไอสัตว์ เอ้ย เอ้ย ถือว่าจ่ายอยู่นะจ่ายอยู่เบ็ดนี้ แต่ก็ยังไม่สุดนะครับเพื่อนๆเอ้ย ปรับธรรมดาหล่นไหมโอ้โหไม่มา พอไปตรงสูงนี้เข้ายากมากพอเบ็ด5เมื่อกี้เข้าง่ายเลย อุ้ยลายนี้โอ้โห100สวยมาก ขอฟรีสักรอบได้ไหมตอนนี้กูแช่แล้วเบ็ด50เนี่ยลองดูเป็น100เผื่อฟลุกนะเผื่อฟลุกเผื่อสเก็ตเข้าง่ายโอ้ยลายสวยว่ะ คูณ10 60 145โอ้เม็ด100เมื่อกี้อ่วมเลยดู600จ่ายมาดอกเดียว145อุ้ย น้ำเงิน65ดอกม่วง 120ยังไงต่อ อุ้ยดอกน้ำเงิน free game โอ้โหไม่มา672โอ้รอบนอกถือว่าโอเคนะครับเพื่อน ดูดิสู้ได้อะวันนี้สู้ได้อะ ถ้าเกมแย่ป่านนี้หมดนานแล้วไอ้สัสทุน900เอง กด bet 50แต่อยากได้ free game อะ มันน่าจะมานะ ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง 2-3 รอบแล้ว แม่งเอ้ยสู้กันมันแหละดูทรง มาเถอะมาเถอะ มาไหมโอ้โห ไม่หล่นว่ะ แถวเดิมเลยที่ลุ้น โอ้กุหลาบขาดแถวสอง สองตัว ดอกกัญชา วายสองโผแถวสวยด้วย ผีเสื้อออก โอ้โหไม่เชื่อมว่ะ เฮ้ยไว้กำลังจะตกสอง สวย207ดอกนี้ดอกแพง505วายสอง ยังไงคูณ15 1,350โอ้โห2,200โอ้โหจ่ายโคตรแรงนะครับเพื่อนแม่งแต่ free game ไม่มาวะ bet สูงจ่าย bet ต่ำ bet ต่ำจ่าย11 บาท โอ้โหแม่งโคตรอัปรีนะครับเพื่อน bet 5ก็โอ้โหวันนี้สู้ได้นะครับเพื่อนๆแต่กว่าจะออกช็อตนี้ก็ปานาทีที่7นะครับเกือบนาทีที่8แล้วโอ้โหทุน900ได้2,700ถือว่าโอเคแล้วกำไรนอนๆประมาณ 2,000 นะครับเพื่อน เกมนี้ข้อดีนะครับเพื่อนๆบอกแล้วตัวคูณโหดมากนะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเข้า free bet 50น่าจะ ถ้าใจดีนะน่าจะเละนะครับเพื่อนๆนี่แค่รอบนอกนะได้มา2,200นะครับเพื่อนเดี๋ยวมาต่อนะครับในรอบหน้าแล้วกัน วันนี้พอแล้วนะครับเพื่อน ได้ช็อตนี้โอ้โหกว่าจะออกก็สวยเลยนะครับรอนานมากๆโอเคเพื่อนๆก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะจ๊ะก็ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ